ค่ะก็สวัสดีนะคะก็วันนี้อยู่กับช่างวิวนะ วันนี้ก็จบแล้วนะคะ ก็อยู่กันมาเป็นปีเนาะ
ค่ะ
ก็อันนี้นะคะเป็นใบประกาศนียบัตรนะคะของสถาบันนะ ก็มีคุณค่านะคะเก็บเอาไว้ให้ดี ก็ขอให้ช่างวิวนะคะประสบความสำเร็จนะคะสุขภาพดีนะคะร่ำรวยนะคะไม่เจ็บไม่จนนะก็ ยินดีมากนะคะที่ช่างวิวนะคะได้มาเรียนที่นี่นะก็เป็นเด็กดีนะเชื่อฟังครูบาอาจารย์นะคะไม่ดื้อเลย น่ารักมาก ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ จะทำธุรกิจในการเปิดร้านทำผม จะค้าขายหรือว่าจะทำอะไรก็ตามขอให้ประสบความสำเร็จนะคะเจริญรุ่งเรืองนะคะยิ่งยิ่งขึ้นไปนะแล้วก็ที่สำคัญก็คือสุขภาพนะคะขอให้แข็งแรงด้วยนะคะไม่เจ็บไม่จนนะโอเค
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณอาจารย์อูนะคะ ที่ช่วยสั่งสอนวิว จนวิวจบ ขอบคุณค่ะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ อาจารย์อู
จะถือไว้ ยินดีด้วยนะคะที่สำเร็จแล้วจบ
เยี่ยม
เชิญค่ะ
อันนี้มอบให้อาจารย์อูกินบำรุงนะคะ
โอ้ ขอบคุณค่ะ
อาจารย์อูของเล็กๆน้อยๆ
โห รุ่น <laughs> ตัวใหญ่แล้วบำรุงให้บำรุงอีก
เอาเนี่ย
<laughs> สวัสดีค่ะ อ่ะวันนี้ก็จะเอาขออวยพรช่างวิวนะคะให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในอาชีพ ที่ตั้งใจจะทำขอให้ประสบความสำเร็จในการเป็นช่างตัดผมขอให้ ภายในภายภาคหน้ามีชื่อเสียงโด่งดังปังๆนะคะ
ปังปุริเย่ไปเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้อนาคตเป็นครูบาอาจารย์ไปสอน
รุ่นน้องๆ
ดูน้องๆมีลูกศิษย์ลูกหาเรียกว่าอาจารย์วิวอาจารย์ซีวิว
กันวิว
นะคะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
มอบเลยค่ะมอบเลยค่ะ
อันนี้หนู นะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้ให้อาจารย์เบนให้กิน
ขอบคุณค่ะ
สุขภาพนะคะ
ขอบคุณค่ะ ประกาศยัง
ค่ะก็ วันนี้ก็ลาไปก่อนเนาะ
ค่ะ
บรรยากาศความน่าประทับใจเนาะทุกรุ่นนั่นแหละค่ะจบไปเราก็มีความประทับใจนะคะแล้วก็มีความรู้สึกที่ดีให้กันทุกๆศิษย์ทุกๆคนนะคะแต่ว่าบางทีก็ไม่ได้มีโอกาสได้ถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายภาพร่วมกันมากนักเนาะเพราะว่างานยุ่ง <laughs> ทุกๆรุ่นที่จบไปเนี่ยงานยุ่งยุ่งยุ่งทุกวันนะคะก็วันนี้ก็ขอบคุณนะคะลูกศิษย์ทุกๆท่านนะที่นึกถึงนะวันอะไรอะไรก็ซื้อข้าวซื้อของมาฝากก็ไม่ต้องลำบากนะ เกรงใจนะคะก็นึกถึงกันโทรหากันก็พอนะคะไม่ต้องมีข้าวของอะไรมามากมายนะ โอเคมีอะไรจะพูดไหมคะช่างวิว <laughs> เดี๋ยวน้ำตาแตกอีก ช่างเบนซ์มีอะไรจะพูดอีกไหมคะ ให้ช่าง
ก็ขอให้นะครับช่างวิวเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับขอให้เจอแต่คนดีๆคนไม่ดีคนเลวๆก็ขอให้อยู่ไกลๆนะครับขอให้ช่างวิวตั้งตัวให้ได้
ค่ะ ค่ะ
เฮงๆรวยๆนะเดี๋ยวเปิดร้านบาร์เบอร์ซีวิวอยู่ที่ไหนก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตมาเล่าให้เพื่อนๆลูกศิษย์ลูกหาได้ฟังนะจะได้ไปอุดหนุนนะครับถ้า
ค่ะ
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็มี2ท่านแล้วนะครับมีช่างวิว นะครับนครศรีธรรมราชช่างตุนครศรีธรรมราชและก็ยังมีจังหวัดระนองอีกนะครับชื่อช่างเอ็มระนองนะนั่งอยู่นู่นนะครับเขาก็อยากจะไปเปิดร้านทำมาหากินยังมีอีกหลายๆลูกศิษย์ที่อยู่หลายๆจังหวัดนะก็กระจายตัวกันไปทั่วโลกเลยให้ทุกคน สู้ๆต่อไปวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ะ